สวัสดีครับ วันนี้ imobizone.com จะมารีวิวแกะกล่อง i-mobile IQ1 นะครับ หลังจากที่เมื่อหลายวันก่อน i-mobile ได้เปิดตัวซีรีส์ใหม่นะครับ เป็นซีรีส์ IQ แล้วก็มีการเปิดตัวไปทั้งหมด 3 รุ่นก็คือ IQ1 IQ2 และ IQ5 นะครับ IQ5 จะเป็นหน้าจอจำง่ายๆครับ หน้าจอ 5 นิ้ว ส่วน IQ1 สามารถดูทีวีได้ครับ IQ2 ก็มีลักษณะเหมือนกับ IQ1 นะครับ แต่ดูทีวีไม่ได้ จุดเด่นของ IQ1 ก็เป็นกล้องหลัง 8 ล้านพิกเซลนะครับ มาพร้อมกับเทคโนโลยี BSI กล้องหน้า 2 ล้านพิกเซลนะครับ รองรับ 3G ทุกระบบ ย้ำนะครับ 3G ทุกระบบภายในเครื่องเดียว จะไม่มี IQ1A นะครับ รุ่นนี้จะมีแค่ IQ1 เท่านั้นนะครับ เพราะว่าสามารถใช้งาน 3G ได้ทุกเครือข่ายนะครับ ก็คือ 850 900 และ 2001 นั่นเองนะครับ มาพร้อมกับ Android 4.0 นะครับ Ice Cream Sandwich CPU Dual Core นะครับ ROM 4 GB RAM 512 MB นะครับ ด้านข้างของกล่องก็ยังคงเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้เช่นเคยนะครับ มีดูทีวีได้ด้วยสำหรับ IQ1 ด้านหลังก็จะเป็นตารางสเปคของรุ่นนี้นะครับ มี Bluetooth Wi-Fi GPS รองรับการใช้งานพอร์ต Micro USB นะครับ แบตเตอรี่ 1,800 มิลลิแอมหน้าจอ 4.5 นิ้วนะครับ IPS Screen ความละเอียด 540 คูณ 960 พิกเซลครับผม มี GPU มาให้เช่นเดิม เอาละเรามาดูข้างในกันดีกว่านะครับ เมื่อเปิดออกมา เห็น IQ1 นอนอยู่สีดำนะครับ อันนี้จะเป็นไม่ใช่ไม่เชิงดำครับ ออกน้ำตาลหน่อยหนึ่งหน้าจอก็จะมีการแปะบอกจุดเด่นนะครับของ i-mobile Q1 ดูทีวีได้ครับผม ดึงเสาออกมา ไม่พลาดรายการหรือละครที่คุณติดอยู่แน่นอนครับ รองรับการใช้งาน 2 ซิม ระบบปฏิบัติการ Android 4.0 แอปที่มาให้นะครับ Line Instagram WeChat WhatsApp นะครับ และ Skype โอเค เดี๋ยวเรามาดูในกล่องกันต่อนะครับ อย่างที่บอกในคราวที่แล้วในส่วนของ IQ5 ว่าพอเป็นซีรีส์ IQ เนี่ยกล่องตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปหน่อยหนึ่ง มีเคสมาให้ จะเป็นเคสซิลิโคนยางแบบใสนะครับ มีลายนิดหน่อย มีสาย Micro USB Headset Small Talk นะครับ อะแดปเตอร์ชาร์จ อันนี้ไม่ใช้งานไม่เกี่ยวกัน Micro SD card นะครับ8 กิกอันนี้ ทางเหมือน ที่ก่อนที่ได้มานะครับเขาใส่เมมให้เรียบร้อยแล้ว ฟิล์มกันรอยครับกับ ผ้าเช็ดหน้าจอ คู่มือการใช้งานนะครับ User Manual i-mobile IQ1 จะไม่มี IQ1A นะครับอย่างที่บอกไปก็คือรองรับ 3G ทุกระบบทุกความถี่นะครับของประเทศไทย ใบรับประกันนะครับ Warranty Card และ เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องเลยนะครับ ตัวเครื่องของ i-mobile IQ1 หน้าจอสัมผัสขนาด 4.5 นิ้วนะครับด้านบนเป็นลำโพงกล้องหน้านะครับตรงนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ ปุ่ม 3 ปุ่มนะครับ Setting Home และย้อนกลับจะเป็นคนละดีไซน์กับ IQ5 นะครับด้านซ้ายไม่มีอะไรเลย มีตรงมุมนี้ครับซ้ายล่างจะเป็นสำหรับดึงเสาทีวีออกมานะครับ ด้านบน เป็นปุ่มล็อกปลดล็อกนะครับใช้ร่วมกับปุ่ม power เช่นเคย พอร์ต micro USB ช่องต่อชุดหูฟังขนาด 3.5 มิลลิเมตรนะครับ ด้านขวาปุ่มปรับระดับเสียง ไม่มีปุ่มชัตเตอร์นะครับด้านล่าง ก็ไม่มีอะไรนะครับรูไมโครโฟนจะอยู่ตรงนี้แทน ตรงนี้จะเป็นสำหรับเปิดฝาหลังนะครับ ดึงออกมาจะพบกับแบตเตอรี่ 1,800 มิลลิแอมป์นะครับช่องใส่ ซิมนะครับจะเป็นซิม1และซิม2ช่องใส่ micro SD card นะครับรองรับสูงสุด32 กิก ลำโพงอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านหลังก็จะมีกล้องความละเอียด8ล้านพิกเซลมาพร้อมเทคโนโลยี BSI นะครับ แฟลช LED 2 ดวงลำโพง ดู มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android 4.0 นะครับ ส่วนสเปคก็ตามที่บอกไปก่อนหน้านี้เลยครับผม ติดตามชมรีวิว i-mobile IQ1 ได้ที่ imobizone.com ที่นี่เร็วๆนี้ครับ ขอบคุณครับ